ด้วยความกตัญญูที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เหล่าศิษยานุศิษย์นำโดยคณะพระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากวัดพระธรรมกายกว่า 300 ชีวิต จึงได้ออกเดินทางฝ่าน้ำท่วม มาร่วมปกป้องวัดปากน้ำภาษีเจริญ ภายหลังที่ได้ทราบข่าวสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่า ในขณะนี้น้ำได้เอ่อทะลักเข้าท่วมเขตกรุงเทพมหานคร ทำให้วัดปากน้ำภาษีเจริญได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติใหญ่ในครั้งนี้
ตอนแรกว่าทางราชการก็บอกว่ามาจะสูงจากพื้นถนนประมาณสัก50 เซนแต่ว่าเราดูน้ำที่มาแล้วเนี่ยมันน่าตกใจ เห็นมันไหลเชี่ยวมากแล้วก็มันขึ้นมา แค่ระยะเวลา 3-4 วันนี้ขึ้นมาเป็นเมตรนะ ก็เราก็ตกใจแล้วก็กังวลอยู่ว่าจะเอาทรายที่ไหนแต่พอท่านสุราชโทรมาแล้วโอ้ดีใจมากแล้วได้คุยกับหลวงพ่อทัตตะ ก็ท่านก็ถามมานะว่าจะ ต้องการเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราก็กะไม่ถูกอะเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำ
คนทั้งหลายเข้าใจว่าวัดปากน้ำนี้จมไปแล้ว จมไปแล้วโทรกันทั้งวัน แต่ว่าด้วยบารมีหลวงพ่อ ก็ไม่จมแล้วก็ลูกหลาน ก็มาช่วยกันอย่างเช่นวันนี้ก็พระจากวัดธรรมกายก็หลายร้อยรูป ญาติโยมติดตามมาก็มาก แล้วทุกคนทำแล้วก็มีความสุข
เมื่อทราบดังนี้ ลูกหลานหลวงปู่จึงไม่รอช้า ขออาสามาทำหน้าที่ปกป้องวัดของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อท่าน โดยร่วมมือกันสร้างแนวเขื่อนกั้นน้ำจากกระสอบทราย เพื่อป้องกันภัยจากสภาวะการน้ำท่วม แม้ว่าจะเหนื่อยล้าหรือดึกดื่นสักเพียงใด แต่แรงกตัญญูที่มีล้นดวงใจ ทำให้ลูกหลานหลวงปู่สู้ไม่ถอย ขอแบกและออกแรงยกกระสอบทรายกันด้วยความเชี่ยวชาญ จนในที่สุดแนวเขื่อนกั้นน้ำความสูง 1 เมตร จึงสำเร็จได้ด้วยพลังสามัคคีของทุกรูปทุกคน
ขอขอบพระคุณท่านคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์เจ้าวาด และท่านพระเจ้าคุณพระภาวนาวิยคุณ พร้อมด้วยพระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูป มีท่านพระสุราษฎร์ธานีเป็นต้นเป็นประธาน ที่ท่านทั้งหลายได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลวัดปากน้ำ วัดปากน้ำนี้กับวัดธรรมกาย เป็นวัดเดียวกัน เป็นวัดพี่วัดน้องเป็นวัดพ่อวัดแม่เรียกก็เป็นวัดเดียวกัน
ไม่รู้จะพูดยังไงนะไม่รู้จะพูดยังไงก็ขนลุก นะปลาบปลื้ม เป็นอย่างยิ่งที่คณะพระภิกษุสามเณร ได้ ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็เสียสละ เวลาเสียสละกำลังเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างมาช่วยวัดปากน้ำมาช่วยหลวงพ่อวัดปากน้ำ
ทั้งนี้ก็ขอบคุณและอนุโมทนากับญาติโยมนะ วัดพระธรรมกายและก็ลูกศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำทุกๆคนและพระภิกษุสามเณรและหลวงพ่อ ขอบคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาวิสุทธิ์นะแล้วก็หลวงพ่อ พระ ราช ภาวนาวิทยาคุณพ่อทัตตชีโวท่านก็มาด้วยตัวท่านเองมาควบคุมในการ เรียงกระสอบทรายนะแล้วมาให้เป็นกำลังใจ
ก็ขอเอาบุญนี้ให้กับทุกๆคนได้มีส่วนในบุญได้มาช่วยกันปกป้องพระผู้ปราบมารณสถานที่ ขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายซึ่งเป็นต้นแรกและต้นวิชาณที่ตรงนี้ขอเอาบุญนี้อนุโมทนากับทุกท่านมาณโอกาสนี้
เช่นเดียวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่วัดราชโอรสารามราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นและไหลเชี่ยวขึ้นตามลำดับ เมื่อได้ทราบข่าวดังนี้ คณะสัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์คือพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร จึงไม่รอช้า ต่างขันอาสามาร่วมปกป้องวัดจากภัยน้ำท่วมกันทันที ด้วยพระภิกษุสามเณรทั้งหลายต่างซาบซึ้งในเมตตาของท่านที่เคยมีคุณูปการต่อพระภิกษุสามเณรเรือนแสน เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อท่าน ตัวแทนพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากวัดพระธรรมกายกว่า 200 ชีวิต จึงออกเดินทางมาร่วมสร้างแนวเขื่อนกั้นน้ำด้วยความปีติเบิกบาน โดยตลอดระยะเวลาการทำหน้าที่ปกป้องวัดในคืนวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมกิติวงศ์ได้คอยให้การสนับสนุนดูแลอย่างใกล้ชิด และคอยให้คำแนะนำพระลูกศิษย์โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้พระเณรทุกรูปต่างซาบซึ้งในความมีเมตตาของท่าน จึงเร่งรุดทำแนวเขื่อนกั้นน้ำกันอย่างเต็มที่สุดกำลังความสามารถ จนในที่สุดแนวเขื่อนกั้นน้ำความสูง 1 เมตรจึงสำเร็จลุล่วงด้วยดี
พระลูกชายที่มา100 กว่ารูป ทำงานกันอย่างเข้มแข็งแข็งขันน่าชื่นชม แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจ ไม่เห็นแก่ความเหนื่อย จะง่วงนอนหรือว่าจะหิวโหยอย่างไร ก็ทำกันด้วยความตั้งอกตั้งใจ ก็พลอยให้ นอนไม่หลับหรือว่าไม่ง่วงนอนไปด้วย ก็ต้องอยู่เป็นกำลังใจช่วยสว่างก็คือสว่าง อันนี้เป็นบุญเป็นกุศล ก็คือบุญที่เกิดจากเจตนาที่ดี ก็ขออนุโมทนาขอบคุณท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อธรรมชโยท่านเจ้าคุณภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโวพร้อมทั้ง ลูกพระพระพี่เลี้ยง ตลอดจนอุบาสก อุบาสิกาก็มีหลายท่านที่มาช่วยก็ขออนุโมทนาขอบคุณ ก็ขอให้ทุกท่าน ได้พ้นจากภัยพิบัติ ด้วยอานิสงส์อันนี้ไม่มีเพศไม่มีภัยไม่มีความวิบัติอะไร อยู่รอดปลอดภัยเหมือนกับที่ได้มาช่วยกันป้องกันให้วัดราชโอรสารามอยู่รอดปลอดภัยจากอุทกภัยครั้งนี้ก็ขอสวัสดีขอเจริญพร
การมารวมพลังสามัคคีปกป้องวัดปากน้ำภาษีเจริญ และวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร นับเป็นบุญกุศลที่กระทำได้ยากยิ่ง และเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และพระอุปัชฌาย์คือพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์ บุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำนำมาซึ่งความปลื้มปีติและภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์การปกป้องวัด ปกป้องพระพุทธศาสนาให้ปลอดจากอุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้